เมื่อคุณได้รับจดหมายค่ะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ได้รับจดหมายไม่นำส่งงบการเงินจากตำรวจเศรษฐกิจเพราะอะไร ตำรวจเศรษฐกิจค่ะ มีหน้าที่บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ การที่คุณได้รับจดหมายว่าไม่นำส่งงบการเงิน ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในหน้าที่ของตำรวจเศรษฐกิจเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อคุณได้รับจดหมายค่ะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้นำส่งงบการเงิน หรือคุณอาจจะนำส่งงบการเงินล่าช้าเกินกว่ากฎหมายกำหนด สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยค่ะ ก็คือการที่คุณจะต้องเขียนหนังสือชี้แจงเข้าไปค่ะว่าทำไมคุณถึงไม่ได้นำส่งงบการเงิน หรือทำไมคุณถึงนำส่งงบการเงินล่าช้าค่ะ เขียนเข้าไปแล้วค่ะ คุณก็จะได้รับหมายเรียกฉบับที่2ค่ะ เพื่อที่จะบอกให้คุณไปชำระค่าปรับนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าคุณนำส่งงบการเงินถูกต้องและตรงเวลา คุณจะไม่ได้รับจดหมายนี้ค่ะ การได้รับจดหมายว่าไม่นำส่งงบการเงินค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเลยคือคุณจะต้องตั้งสติค่ะ แล้วกลับไปเช็คว่ากิจการคุณนะคะ มีการดำเนินการตั้งแต่เมื่อไหร่ จดทะเบียนจัดตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ผ่านมานะคะ มีรายได้ค่าใช้จ่ายอย่างไรนะคะ และไม่ได้ยื่นงบการเงินจริงหรือไม่นะคะ เมื่อเช็คข้อมูลเหล่านี้แล้วนะคะ ก็แนะนำให้ไปดูเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการทำบัญชีค่ะ เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลค่ะ ส่งให้กับนักบัญชีสำนักงานบัญชีเพื่อทำรายการปิดงบการเงินและนำส่งงบการเงินเป็นลำดับต่อไปค่ะ คิดถึงบัญชีภาษีคิดถึงพลอย